เมื่อมีผู้คนหยิบยื่นคำพูดที่เผ็ดร้อน คำนินทา หรือความเกลียดชังมาให้เจ้า ใจของเจ้ามักจะร้อนรุ่ม ดิ้นรน และเป็นทุกข์ เจ้าพยายามจะตอบโต้ หรือเก็บมันมาคิดกังวล ราวกับว่าเจ้าจำเป็นต้องรับเอาสิ่งเหล่านั้นไว้ จงฟังเถิด เรามีคำถามให้เจ้าได้พิจารณา หากมีผู้หนึ่งนำของขวัญมามอบให้เจ้า แต่เจ้ามองดูแล้ว และเลือกที่จะไม่รับมันไว้ เจ้ายกมือขึ้นปฏิเสธอย่างสุภาพ แล้วของขวัญชิ้นนั้น จะเป็นของผู้ใดเล่า คำตอบนั้นเรียบง่าย ของขวัญย่อมกลับไปเป็นของเจ้าของผู้ให้ดังเดิม คำพูดและการกระทำของผู้อื่น ก็เป็นเช่นนั้น คำด่าทอคือของขวัญที่ห่อหุ้มด้วยไฟ ความริษยาคือของขวัญที่อาบด้วยยาพิษ เมื่อมีใครหยิบยื่นมันให้เจ้า เจ้ามีสิทธิ์ที่จะไม่รับมันไว้ เจ้าไม่จำเป็นต้องเปิดประตูใจ แล้วเชื้อเชิญไฟนั้นเข้ามาเผาลนบ้านของตนเอง จงเป็นผู้มีสติ รู้ว่าเขากำลังหยิบยื่นอะไรมาให้ แต่จงเป็นผู้มีปัญญาที่จะเลือกไม่รับของขวัญแห่งความทุกข์นั้น เมื่อเจ้าไม่รับ ไฟนั้นย่อมเผาไหม้มือของผู้ให้เอง ยาพิษนั้น ย่อมไหลย้อนกลับไปสู่ใจของเขาเอง ส่วนตัวเจ้า ผู้ที่ไม่รับของขวัญ ก็ยังคงสงบ และเป็นอิสระอยู่เช่นเดิม อำนาจในการรับหรือไม่รับ อยู่ที่ตัวของเจ้าเสมอ